เอ้ยเพื่อนเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งอีกแล้ววะ
นายเตี้ยลงไหมวะ
น่าจะลงนะ
น่าจะ นายกเตี้ยอีกแล้ว
ลงแน่ปีก่อนก็โกงไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
เออผลงานก็ไม่ดี
ใช่สี่ปีมีอะไรดีบ้าง
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรดี
ไม่มี
พวกเราทำไงอ่ะ
ประท้วงปะ
เออ
เออ
เอาไหม
ได้อยู่
เนาะ
เออ
เออ ให้เพื่อนแล้วเราจะประท้วงไงวะ
เราลองไปกับอาจารย์ดูไหม
ดีเหมือนกันเนาะ
น่าต้องไปไปไป
ได้ไหม ไปกันเลย อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
เอ้าสวัสดีครับนักศึกษา วันนี้นักศึกษามาทำอะไรครับเนี่ย
พอดีว่าจะมาปรึกษากับอาจารย์เออรู้สึกว่าอยากไปประท้วงนายกเตี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้มีผลงานอะไรเลยสี่ปีที่ผ่านมา
อืม นายก อืม นายกที่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วนายก นายกเตียนนี่เป็นคนลงใหม่อีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคนเดิมแล้วก็ลงใหม่
อืมนักนักศึกษาจะไปประท้วงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นักศึกษามาขอวิธีในการประท้วงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมโอเคอย่างนี้นะถ้านักศึกษาเนี่ยจะไปประท้วงนะคือนักศึกษาต้องมีข้อมูลหลายๆอย่างนะครับซึ่งนักศึกษาจะไปทำอะไรแบบสเปะสปะมันไม่ได้เดี๋ยวผลกระทบมันก็จะมาที่นักศึกษาของนักนักศึกษานะคือเราต้องเข้าใจว่าในการที่เราไปประท้วงเนี่ยเรายังมีครอบครัวยังมีพี่น้องนะครับที่ผลกระทบจาก
ค่ะ
กระทบมาของตัวเรานะครับซึ่งถ้านักศึกษาจะไปประท้วงเนี่ยนักศึกษาต้องทำเป็นขั้นตอนอย่างเช่นให้นักศึกษาทำป้ายถ้าเราไม่ชอบนะครับเราไม่ว่าเราเราไม่จำเป็นที่เราต้องจะต้องเขียนแบบคำไม่สุภาพอะไรพวกนี้เราไม่จำเป็นเลยเราเขียนเราเขียนคำสุภาพเราทำหนังสืออะไรก็ได้เราที่เราจะประท้วงเขานะครับนักศึกษา
ค่ะ
เข้าใจไหมนักศึกษา
เข้าใจ
เรา ขอบคุณครับ
ทีนี้เราจะทำยังไงให้เด็กมาสนใจทีมเราอ่ะ
เราว่าเราซื้อเสียงเลยดีกว่าเพราะว่าเรามีเงินเยอะ
ก็น่าสนใจเหมือนกันนะถ้าซื้อเสียงน่าจะได้ที่พวกเราเพราะว่าอีกทีมนั้นไม่มีค่อยไม่ค่อยมีเงิน
ใช่ น่าสน
โอเคตกลงพวกเราจะประท้วงใช่ไหม
ใช่
ที่ไหน
หน้าอาคารเรียนไหม
ได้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 
ตอนเช้าเนาะแล้วก็เราเขียนแล้วก็เราไปชูป้าย
ได้
เจอกัน
เจอ
ไป
ออกไปออกไปออกไป
ออกไปออกไป
โอ้ยนายเด็กนักศึกษามีการประท้วงว่าไม่เอาพวกเราเนี่ย
ไอ้อย่างนี้เราต้องโทรเรียกเลขา
นัดประชุมด่วน
นัดประชุมด่วนโทรเลขาอีกคน
ใช่โทรเลยค่ะ ได้ได้ได้
ฮัลโหลเลขา มาที่ประชุมหน่อยด่วนๆเพราะว่าเห็นเห็นนักเห็นนักศึกษาประชุม
จะประท้วงพวกเราว่าไม่ให้เอาพวกเรา
ใช่จะประชุมพวกเรา
เราแล้วพวกเราจะมีวิธีการแก้ยังไงตรงนี้
เอางี้เอางี้เราทำ
เราจะแก้ยังไงดี
เราแก้ด้วยการให้
ซื้อเสียง
ทุน
ซื้อเสียงด้วยการ
ซื้อเสียงแล้วก็ให้
ซื้อเสียง
ให้ทุน
ทุนแบบนี้ดี
แล้วก็ให้ทุน
นักศึกษา
กว่า
นักศึกษาใช่
อ๋อ ได้เหมือนกันนะเราหลอกเขาแบบนี้ใช่ไหม
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
เป็นการแบบให้ทุนกับนักศึกษา
ใช่
อ่า
น่าสนใจเหมือนกันนะถ้าเราทำวิธีนี้
ใช่ ใช่
งั้นเราเริ่มกันพรุ่งนี้เลยเดี๋ยวจะไปโน้มน้าวเด็กนักศึกษาเอง
ใช่ เดี๋ยวผมกับเลขาไปโน้มน้าวเอง
โอเค
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนรู้ใช่ไหมว่าวันที่สิบสามนี้จะมีการเลือกนายก
สวัสดีค่ะ
ครับ
รู้ค่ะ
ได้อ่านนโยบายยังคะ
ได้อ่านมาแล้วครับ
เดี๋ยวเรา
ปีนี้จะมีการพัฒนาแบบเหมือนอะไรที่ผ่านมาไม่ดีก็จะทิ้งไปและปีนี้เราจะมีการให้
อ่านมาเลย
ทุนการศึกษาเรียนดียากจนแล้วก็พาไปเที่ยวด้วย
โอ้
ใช
น่าสนใจเหมื่อนกันนะ
มีทุนนักศึกษา
ใช่ มีทุนนักศึกษาให้คนละ ห้าพัน บาท
โอ้ เรียนฟรีกี่ปีอะครับ
ในการเรียนฟรีตรงนี้เราจะให้เรียนฟรีตั้งแต่จบปริญญาตรีเลยค่ะ
โอ้โห
ใช่
แล้วอย่าลืมไปเลือกนายกของเราด้วยนะ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยปล่อยไป
แล้วน่าสนใจแบบนี้อย่าลืมกาเบอร์สอง
น่าสนใจเหมือนกัน
ว่าไงพวกเราเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยเนาะ
ก็น่าสนใจอยู่เออได้เออ
เรียนฟรี จนจบปริญญาตรี
แล้วก็ได้เที่ยวด้วย
เออ
เที่ยวมาก่อนเสมอ
เขาน่าจะพัฒนาไม่เหมือนปีก่อน
เออ
รอบก่อน
น่าสนใจนะ
เออลองดูลองดู
ดี ลองดูอีกสักครั้ง
ว่าไงเรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
ไม่เป็นไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเรื่องเมื่อกี้โน้มน้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยทุกอย่างแล้วครับ
งานพรุ่งนี้เรามาเรียกปราศัยดีกว่าไหม
ได้
ขึ้นปราศรัยเลยพรุ่งนี้
สวัสดีครับชาวนักศึกษาทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ ผมจะมาลงนายก พวกนักศึกษารู้รู้แล้วใช่ไหมครับ
ทราบเลยค่ะ
เบอร์อะไรนะครับ
เบอร์สอง
ดีมากพวกเราเนี่ยจะจะให้ทุนนักศึกษาฟรีเรียนฟรีห้าปี
ว้าว
อืม
และมีทุน
ว้าว
การการไปเที่ยวด้วย
โอ้ ไปเที่ยวด้วย
ให้นักศึกษาเลือกเบอร์ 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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณนักศึกษาทุกคนที่เลือกคะแนนผมนะครับ แล้วก็ผมจะทำให้เต็มที่จะทำจริง แล้วก็ไม่ทำให้นักศึกษาทุกคนผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะครับ
นะครับนายก
ครับนายกโอ้เฮ้ยเพื่อนถูกไหมว่าเราทำแบบนี้
กูว่าไม่ถูกอ่ะ
เออว่ะ
เหมือนกันคนเราเห็นแก่เงินใช่ไหม
เออ
ไม่เราไม่มีไงก็เลยเห็นแก่เงิน
เพราะหน้าเรา
เขาบอกว่าจะเปลี่ยนตัวเองไม่เห็นไม่เห็นจะเปลี่ยนเลย
เออมันไม่เห็นทำงานอะไรเลย
ใช่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเป๊ะ
แต่ว่า
คราวหน้าคงต้องคิดใหม่แล้วแหละพวกเรา
คราวหน้าพวกเราไม่ทำแบบนี้แล้วนะ
ใช่ละเอียดหน่อยคราวหน้า